ขี่รถว่ะ อ๋อขี่มาให้เมื่อกี้เหรอ เอาเสื้อลงดีๆลูก
มาทางนี้รถอยู่ทางนี้
หนึ่งสองสามเอาอีกรูปหนึ่งนะคะ
สะพานไว้ละยาวหรือโยนเนาะ
วัดนี้สร้างขึ้นเกิดขึ้นจากความ ประสงค์ความต้องการของชาวบ้าน ก็คือสมัยก่อนโน่นย้อนไปเมื่อสักเกือบ 30 ปี อาตมาสอบได้ สอบเรียนจบบาลีปี 2536 แล้วก็มีชาวบ้านเขาไปปรึกษาหารือว่าเอ๊ะวัดเรานี้ยังไม่มีบ้านเรายังไม่มีวัด ตอนทำบุญหน้าเทศกาลก็ต้องไปวัดบ้านโคกวัดบ้านทุ่งชัยตลอดเวลาเอ๊ะเราน่าจะคิดเรื่องการมีวัด เขาก็เลยปรึกษาหารือกัน แล้วก็นำประเด็นนี่แหละไปคุยกับอาตมาที่วัดปากน้ำแล้วก็ อาตมาก็เลยถามบอกว่าแล้วเอาที่ไหนที่มันเหมาะสม เขาก็บอกว่ามีที่โนนกลางที่มันเป็นพื้นที่ที่เหมาะสม แล้วก็ทุกคนตรงปกติตรงนี้เป็นพื้นที่ทำกินเป็นไม่ใช่เป็นที่ของใครโดย คนเดียวเป็นที่ทำกินของเจ้าโน้นบ้างเจ้านี้บ้างเขาก็เลยรวบรวมพื้นที่ทั้งหมดยกให้กับอาตมาเป็นคนดูแลพื้นที่ 30 กว่าไร่ ก็เลยเริ่มก่อสร้างวัดตรงนั้น ก็คือเริ่มจากการที่ชาวบ้านเขาอยากมี เป็นที่ตั้งสะพานนี้เขาเรียกว่าหนองหิน หนองหินก็คือเป็นหนองเดิมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ความเป็นมาจริงๆ แล้วสะพานนี้มีความหมายก็คือว่าเชื่อมไม่ใช่เฉพาะด้านกายภาพ เฉพาะทั้งเชื่อมทั้งเรื่องจิตใจของคนเชื่อมต่อวัฒนธรรม เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน ระหว่างวัดกับชาวบ้าน ระหว่างรุ่นต่อรุ่นเราจะเชื่อมกัน